อืมตะแกรงหน้าเหมือนมีรอยเบี้ยวๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าไปชนอะไรมา ไปชนอะไรมาวะนะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ สี่สิบสาม หยุดรับส่งให้ผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สู่ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรี
ใต้กั้นได้เลย
หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เห็นตะแกรงคันนำนะครับ มี รอยยุบไปนะครับ เหมือนจะชนอะไรมา
เอ๊ นั่งรออยู่นี่วิ่งวิ่งก่อนใต้ ขบวนสี่สามตุ้งใต้กั้นให้เรียบร้อยเบี่ยงขวาออกจากสะพานเดิมครับ นครชุมสี่สามสี่สาม